โอเค สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง anpan Say-Game และวันนี้เราก็ยังอยู่ในเกมสวนสนุกไดโนเสาร์ของผมนะครับผมซึ่งความเดิมตอนที่แล้วเราก็ได้เจ้า ซอโลโลโลฟัสตัวนี้นะฮะ <laughs> มาเพิ่มนะเป็นสมาชิกใหม่นะครับกับพวกเจ้า Giant Sloth นะครับผมอ่ะก่อนอื่นเข้ามาก็ต้องนี่ครับให้อาหารนะฮะ ไล่ให้อาหารไดโนเสาร์ทั้งหลายทั้งแหล่เหมือนเดิมครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะไปสร้างโซนใหม่ด้วยนะเดี๋ยวมาดูกันว่าโซนใหม่ผมจะมีอะไรบ้างนะครับผมอ่ะ ระหว่างนี้เดินผ่านตัวนี้ก็สร้างไว้ก่อนนะครับไม่รู้สร้างอะไรนะไปเราไปให้อาหารไดโนเสาร์เราก่อนนะครับ ทยอยให้ทีละตัวนะ อันนี้เจ้าสเตโกซอรัสนะครับ ก็ รอบที่แล้วค้นพบแล้วครับไม่จำเป็นต้องวิ่งเข้าไปใกล้ๆนะครับ ไม่ต้องเข้าใกล้ๆเราก็โยนอาหารได้เลยนะจริงๆปล่อยให้มันกองเยอะๆก่อนก็ได้มั้งผมว่า นะให้มันกองเยอะๆก่อนแล้วค่อยไปเก็บทีเดียวก็ได้นะ ผมว่ามันไม่ต้องไปเก็บทีเดียวไปเลยก็ได้นะดูทรงละ อ่ะ ปึ๊บ ตัวนี้ยังไม่ได้อ้าวมันลงไปแต่ตัวนั้นน่ะ เฮ้ย ต้องเข้าไปให้นะครับถ้ามันให้ไม่ถึงนะโอเค ผมจะลองไม่เก็บดูนะ EP นี้ดูว่าแบบมันจะแบบกองเยอะๆไหมแล้ววิ่งมาเก็บทีเดียวนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะคือถ้าผมแบบ EP ก่อนๆที่ผมต้องมานั่งเก็บทีละกองให้อาหารทีละกองเสียเวลานะครับ รอบนี้ก็เลยเปลี่ยนแนวนะก็เลยแบบลองดู แล้วค่อยมาตามเก็บนะครับ ก็ธรรมดาเนาะสวนสัตว์มีอึกองบ้างก็คงไม่เป็นไรหรอก นะฮะ โอเค เรียบร้อยครับ นี่ก็น่าจะให้อาหารครบแล้วป่ะ ไปฝั่งนู้นครับ ไปให้สไปโนซอรัสหน่อยนะแล้วก็ ปัญหาผมมันมีปัญหาอยู่เหมือนเดิมเหมือน EP ก่อนนะครับที่ผมบอกก็คือเจ้าหมีฮะ เจ้าหมีหิมะครับประเด็นคือเจ้าหมีหิมะมันอยู่ที่ ข้างหน้าครับข้างหน้ามัน ไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะคือข้างหน้ากรงมันนะครับเจ้าหมีหิมะมันไม่ใช่ผักครับแล้วดันเป็นหมีกินผักหมีมังสวิรัตินะฮะ ปวดหัวครับตอนนี้ไม่รู้ว่าจะให้มันยังไงเลยนะ หรือยังไงหรือมันกดอยู่ข้างหน้านี้แล้วโยนเคลี้ยงข้ามไปได้ไหม เดี๋ยวลองดูนะแต่ดูทรงไม่น่าได้นะโอ้ยปวดหัวมากนะฮะเจ้าไบสันไปก่อนนะเดี๋ยวดูซิให้ได้ไหม เนี่ยถ้าโยนจากเนี้ยไปให้เนี่ยมันก็เข้าไบสันนะ ติดไปอันนึงก็ได้อะยังไงก็ต้องไปให้สล็อตนะครับ ก็เอาเป็นว่าสลับกันกินแล้วกันตอนนี้ให้เจ้าหนึ่งตอนหน้าให้เจ้าสองนะสลับกันไปนะ คือยังไงคือถ้ามันไม่กินมันจะไม่อึใช่ไหมแล้วถ้ามันไม่อึมันเราก็ทำเงินไม่ได้ถูกปะ อย่างนี้หรอ ไม่รู้นะครับอ่ะไหนๆตรงนี้มาเก็บแล้วกันตรงนี้อ่ะ เก็บไปก่อนนะเนี่ยมันวุ่นวายตรงนี้แหละไอ้หมี2ตัวเนี้ย ลดเหลือตัวเดียวได้ไหมอ่ะ <laughs> ลดเหลือตัวเดียวได้ไหมอ่ะมันลบได้ไหมเนี่ยผมไม่แน่ใจนะ ลบได้ไหม ลบไม่ได้ครับตั้งชื่อได้อย่างเดียวนะงั้นก็ปล่อยมันไปครับอันนี้เจ้าหนึ่งได้กินรอบหน้าให้เจ้าสองแล้วกันนะสลับกันกินนะเพราะมันคงไม่มีเวลาวิ่งไปวิ่งมาขนาดนี้นะ โห วิ่งไปมาครับมาดูเงินตอนนี้อยู่ที่ 230,000นะเฮ้ยน่าจะสร้างอะไรได้เยอะพอสมควรเลยงั้นเงินก้อนนี้เนี่ยไปดีกว่าไปสร้างกันดีกว่า ไปแล้ว ดูสินี่ไงมีโซนเนี่ยเปิดใหม่พึบเลย นี่ฮะ สร้างต้นไม้ครับ สร้างก้อนหินนะฮะ อันนี้อะไรซอรัสเนี่ย ตัวใหม่อีกแล้วนะเอ้ยยามีตัวใหม่มาอีกแล้วอ่ะ เป็นน้ำด้วยเหรอเฮ้ยต้องเป็นตัวอยู่ในน้ำแน่เลยดูดิ นี่ฮะซื้อน้ำนี่ นี่ทำเป็นเล่นนะผมว่าต้องมีไดโนเสาร์อยู่ในน้ำได้นะ ดิ ซื้ออะไรได้บ้างนะนี่ไงนี่ไงซื้อได้แล้ว 55,000 ซึมตัวอะไรเอ่ย มาแล้วมาแล้ว ฮะ ใช่เหรอไดโนเสาร์พันธุ์นี้มันคือไดโนเสาร์ในน้ำเหรอ เดี๋ยวนะมาส่งแล้วนะครับ โหส่งบนนี้ด้วยเอ้ยกระโดดลงน้ำ เอายังไงมันไม่ใช่ไดโนเสาร์อยู่ในน้ำไม่ใช่เหรอ แองกิโลซอรัสนี่ตัวเนี้ย ฮะ แองกิโลโกลัสปกติมันอยู่ในน้ำเหรอครับ งงนะฮะตอนแรกนึกว่าแบบเป็นไดโนเสาร์ในน้ำนะดูดิ ผมได้แองกิโลซอรัสมาเพิ่มนะครับ เอาสร้างต้นไม้ นะครับ โอ้โหสร้างภูเขานะ ด้านหลังนะครับ ซื้อภูเขาอีกแล้วนะ โว้โว้โว้ โซนเนี้ยขอเป็นไทเรโนซอรัสสักทีเถอะ ทีเล็กนี่ไง มาแล้วมาแล้วโอ้โหนี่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 โซนที่อิงนิวเขาอยากได้ครับมาแล้วทีเล็กอยู่มุมนี้นี่เองนะ รีบสร้างทีเล็กก่อนเลยครับ เนี่ยกว่าทีเล็กจะมาทีเล็กมาแล้ว เงินพอไหมเนี่ย ไม่รู้ต้องอะไรบ้างนะมัสลูมด้วยนะ ซื้อเห็ดครบยัง ครบแล้วไหมเอาครบแล้วครับ 75,000 ครับผมทีเล็ก ราคา 75,000 โอเคเดี๋ยวเราจะกลับมาซื้อทีเล็กกันครับระหว่างนี้ก็เนี่ยตกแต่งแถวนี้รอไปก่อนนะเงินที่เหลือนะเดี๋ยวเรากลับไปฟาร์มแล้วก็ วันนี้น่าจะได้เห็นทีเล็กกันแล้วครับน้องอีนิวจะได้เห็นทีเล็กแล้วนะวันนี้ ชึมจึมจึมหมดตัวครับตอนนี้เหลือ 1,669 นะอาจจะต้องเก็บอึโยนผักทำอะไรก็ต้องทำนะครับ โอเค เนี่ยเจ้าทีเล็กที่รอคอยนะครับอ่ะต้องเก็บอึนะครับเก็บเงินทุกบาททุกสตางค์มาเอาทีเล็กนะฮะ โอเคไปเราไปให้อาหารเหล่า ไดโนเสาร์เราก่อนนะครับอันนี้ก็มีเรือนะให้นักท่องเที่ยวนะครับสเตโกซอรัสนะ ปึ๊บจริงด้วยมันไม่อึเพิ่มนะใช่ไหมถ้าเราไม่เก็บอ่ะ เนี่ยมันอึกองเดียวเองอ่ะ เนี่ยนึกว่าจะมีอึเพิ่มนะครับคือถ้าเราเก็บมันก็จะอึเพิ่มให้เราใช่ไหม ไหนดูดิวัดใจไอ้สองตัวนี้จริงด้วยถ้าเราไม่เก็บอึมันก็จะอยู่อย่างเงี้ยครับ เนี่ยมันไม่เพิ่มนะ โอเคเก็บก็ได้นี่ฮะ นึกว่าจะเจอแบบ2กอง3กองนะครับแบบจะได้เก็บรวดเดียวเลยนะ ไหนอึอยู่นี่ชึบ นี่ครับ ไปดูที่ไทรเซราทอปดีกว่าไอ้สองตัวนี้อึเก่งครับ ไทรเซราทอป อึเก่งเก่งไอ้สองตัวเนี้ย ปึ๊บ โยนไปเลยครับต้องคิดเยอะครับ เดี๋ยวลงไปเก็บอึ ใช่จริงด้วยเข้าใจแล้วครับอึไดโนเสาร์มันจะได้อย่างมากก็ตามจำนวนไดโนเสาร์นะคือถ้าแบบ หมายความว่าไงคือถ้าเราเก็บเราก็จะได้เงิน25 25อย่างเงี้ยครับคือถ้าไม่เก็บก็ปล่อยไว้อย่างนั้นนะครับ มันก็อยู่อย่างนั้นน่ะถ้าไม่เก็บมันก็ไม่เพิ่มนะฮะ ก็จะกลายเป็นไดโนเสาร์ไส้ตันนะครับกินแล้วไม่อึ โอเค เดี๋ยวเราจะกลับไปเปิด T-Rex กันนะแต่ขออนุญาตไปสไปโนซอรัสก่อนนะ ตอนนี้ก็สวนสนุกผมแบบเป็นรูปเป็นร่างอย่างโหดอะตอนนี้บอกเลยว่าใหญ่มากนะครับถ้าใครอยากมาเยี่ยมมาได้นะ เข้ามาในเกมมันจะมีแบบ ชื่อ anpan Say-hi นะครับเอ้ย anpan Say-game นะ เนี่ยจริงๆด้วยอะ วัดใจมากเลยอะเนี่ย ไปดูเจ้าไบสันสิตามหลักมันควรจะต้องอึนะ อึไหม อึกองเดียวจริงๆด้วย นี่ไง ถ้าเราไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับเนี่ย อ่ะ ถือไปฝากเจ้าเมื่อกี้เจ้าหนึ่งได้กินเนาะรอบที่แล้วนะรอบนี้ให้เจ้าสองนะครับ อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าเราไม่ได้ให้อาหารมันจะตายไหม จะด้องไหมฮะหรือมันก็อยู่ของมันอย่างนี้ไม่ด้องนะ ลองดูนะ เมื่อกี้เจ้าหนึ่งได้กินนะอ่ะเจ้าสองไปครับ เนี่ยฮะอ๋อเนี่ยพอมันไม่ได้กินมันก็อึมากองเดียวนะ รู้แล้วผมเข้าใจแล้วหลักการมันก็คือถ้าเราไม่ได้ให้ไดโนเสาร์กินไดโนเสาร์ก็ไม่อึแค่นั้นเองครับมันก็จะขึ้นสถานะว่ามันหิวนะเอาแล้วนี่ได้กินยังเนี่ย เนื้อลอยกองอยู่ตรงนี้นะ โอเคไปเราไปสร้างไทเรโนซอรัสกันได้แล้วครับเงินพอแล้วนะ ไปให้อาหารสเตโกด้วยนะครับ นี่ไม่มีบอกด้วยนะว่าแบบคนอยู่ในสวนสนุกเรามีกี่คนนะตอนนี้มีเนี่ยด้านซ้ายครับ55คนนะ65คนแล้วนะครับโหคนเข้ามาเยอะเหมือนกันนะ75แล้วนะ ไปครับ มีเก็บขยะด้วยนะคนทิ้งมั่วซั่วอีกแล้วนะครับ เฮ้ยลืมไปเลยแองคิโลซอรัสด้วย ผมลืมไปเลยว่าผมมีตัวนี้นะอ่ะเอาตอนแรกมันเป็นน้ำไม่ใช่เหรอ เนี่ยตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะครับเป็นเขียวๆแล้วนะ แองกิโลซอรัสนี่ดีกว่ามาพร้อมยังทุกคน ทึดึม 75,000 ครับ T-Rex มาแล้วครับ T-Rex ของน้องอีกนิวฮะไปดูกันนะครับถือเนื้อรอด้วยนะ โอ้ โอ้มาแล้ว T-Rex โคตรเท่ดูฮะ โอ้มาแล้วฮะอุ้ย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 ต้องมีกรงเลเซอร์เฮ้ยมันไล่ด้วย <laughs> ดุอยู่นะเนี่ย T-Rex ครับ ได้มาแล้วครับ เดี๋ยวจะพาอิงนิวมาดูตอนเย็น อิงนิวต้องชอบแน่เลยเก็บอึก่อนแองกิโลซอรัสนะครับ โอเค จริงๆเนื้อที่มันน่าจะตันแล้วไหมมันจะขยายอะไรได้อีกไหมผมก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวอะลองซื้อขยายไปเงินมันยังเหลืออีก100,000นะผมก็ เนี่ยฮะ buy gate นะปึ้ม buy gate ไหนนอ ไหนครับ buy gate ผมว่าตรงนี้น่าจะสร้างได้อีกนะด้านขวาเนี่ย ยังเหลือที่นะครับมันยังไม่ได้แบบตันไปเลยนะ นี่ก็ซื้อไปก่อนครับ พัฒนาตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะ เอาให้แบบให้เต็มเลยอ่ะ ซื้ออะไรได้ซื้อครับตรงนี้ โซนนี้เก็บให้หมดครับโอเค ดูอาณาจักรผมดิทุกคนไม่อยากจะบอกว่าสร้างมาตั้งแต่ตอนยังไม่มีอะไรนะครับ อ่ะ ปิ้ว แล้วเก็บอึนะฮะ โอเค ตรงนู้นไหมที่ซื้อที่ขยายได้ นี่ ใช่ป่ะ นี่ไงทางขยายไปอีกแล้วนะฮะ โอเคครับไปอีกครับไม่จบอยู่แค่นี้ฮะ โอ้โหเฮ้ยอันนี้อะไรอีก โห ขยายไปได้เรื่อยๆเลย มันจะสิ้นสุดยังไงเนี่ยผมอยากรู้มากเลยเนี่ย เนี่ยฮะเราไม่รู้เลยว่าจะสิ้นสุดยังไงนะ ไปเรื่อยครับหมดตัวครับหมดตัวก็ต้องไปฟาร์มต่อครับ จริงๆวิธีฟาร์มไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะแค่ยืนเฉยๆ <laughs> เดี๋ยวเงินก็เพิ่มนะครับแต่ว่าให้อาหารไดโนเสาร์ครับไม่เป็นไรครับมันจะหิวนะสงสาร ผมไม่เก็บอึดีกว่าผมคิด <laughs> ผมอยากลองดูอีกรอบนะถ้าผมแบบทิ้งเอาไว้เลยอึมันจะเพิ่มไหมอะ อึมันจะได้สัก2กองได้ไหม ลองดูนะฮะ นี่กินเนื้อนะ โยนมั่วๆไปเนี่ยฮะเดี๋ยวมันก็กินเอง โอเค อึมีผลไหมหรืออึมันทำให้คนแบบว่าไม่อยากเข้ามานะเพราะมันเหม็นนะ เนี่ยกลิ่นโชยเลย <laughs> เก็บก็ได้ <laughs> จริงๆเห็นแล้วมันก็อดเก็บไม่ได้ครับทุกคน <laughs> เก็บก็ได้มา อารมณ์แบบเก็บก็ได้มา นี่ฮะไป โยนเนื้อไปให้กินนะครับ ว่าทำไมผมใจกล้านะไดโนเสาร์ทุกตัวในนี้เชื่องกับผมมากนะดูดิ ไม่มีตัวไหนกัดเลยนะ แต่ผมรู้สึกรักไอ้2ตัวนี้มากเลยนะเนี่ยไอ้เจ้าไทรเซราทอปผมเนี่ย ไม่รู้อ่ะรู้สึกผูกพันพิลึกพิลึกนะครับ เอ้ยหลงเก็บอีกแล้วว่าจะไม่เก็บอึนะติดนิสัยนะ เก็บตลอดเลยนะเอาบาคิโอซอรัสตัวใหญ่พี่เบิ้มของเรานะครับ จริงๆสั่งไดโนเสาร์มาเพิ่มก็ได้นะแต่ว่า มันน่าจะมีแบบบริการให้อาหารให้นะ อึซาบนเขาเลย ไปสไปโนซอรัสหน่อยน่าจะหิวแย่ครับตอนนี้ คนก็ยังคง ลงไปรออันนี้มันเป็นท่าขึ้นเรือเหรอ น่าจะเป็นท่าขึ้นเรือไหม คนมาเล่นเรือกันปะ มันก็เลยมารอกันนะ โอเคครับฟึบ ตอนนี้คนในสวนสนุกผมอยู่ที่85คนใช่ไหมเมื่อว่าจะออกไปขุดไอ้นี่ก่อน ขุดไอ้กระดูกไดโนเสาร์นะฮะ ตอนนี้มีเงินเก็บอยู่ที่ประมาณ 100,000 โอ้เงินเพิ่มทุก10วิ10วิละหมื่นนะ ตอนนี้10วิละหมื่นนะครับ เริ่มขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ ฟิว ไป ถือไปฝากเจ้าหมีหน่อยเมื่อกี้เจ้าสองกินใช่ไหมตอนนี้ให้เจ้าหนึ่งนะ โอเคสลับกันกินนะครับหมีสองตัวนี้ เนี่ยอดอาหารแต่ก็ยังโตได้เนี่ย เจ้าหนึ่งไปครับรอบนี้ เอ้ยมันก็ยังอึสองตัวอยู่ดีนะดูดิ นี่ครับ บั๊กแน่เลยผมว่า อึอีกแล้ว โอ้อันนี้ไม่ค่อยได้มาครับเก็บไปแล้วกันนะไปดู T-Rex ของผมดีกว่า T-Rex T-Rex ไปดู T-Rex ของผมดีกว่า วิ่งต่อไป go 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 โอ้ยภูเขาไฟระเบิด อยากจะรู้เหลือเกินว่าที่นี่จะขยายได้เท่าไหร่ มีใครแบบเล่นเคยเล่น แมปนี้แล้วแบบขยายได้เท่าไหร่บอกกันได้นะ นี่ฮะ เอามาแองคิโลซอรัสเอาไปก่อนเลยชึบ ไหนๆก็นานๆวิ่งมาทีครับเก็บอึไปเลยแล้วกันฮะจะได้ไม่รกหูรกตานะ T-Rex ของผม T-Rex ของผมอึแล้ว T-Rex ของผมอึแล้วอย่ากินพี่นะน้อง อ่ะเอาเนื้อให้กินก่อนจะได้อารมณ์ดีนะ happy แล้วนะครับอย่ากินพี่นะน้อง เฮ้ย T-Rex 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 นี่ฮะอีกนิวต้องดีใจแน่เลยเฮ้ยเฮ้ยอย่ากินมันวิ่งไล่ครับเอ้ย มี T-Rex วิ่งลงวิ่งไล่ด้วยนะ ซอโลโลโลฟัสนะครับตัวนี้ <laughs> ชื่อก็จะแบบลาลัดนิดนึงลิ้นจะพันกันนิดนึงนะตัวนี้ อ่ะก่อนไปเปิดโซนใหม่นะครับแวะเอาอาหารให้มันก่อนฟิวเก็บอึให้ด้วยอ่ะ ไปสร้างฝั่งนู้นกันต่อครับ มาพร้อมกับเงิน 200,000 ครับผมมีคนมาทิ้งขยะด้วยนะ อันนี้สร้างอะไรไม่รู้ครับสร้างมัวสร้างซั่วไปก่อนนะครับ อ่ะ อันนี้คือซื้อที่ดินเหรอ ไม่แน่ใจโอ้ที่ดินยังกว้างอยู่เลยนะ ผมว่าขยายได้อีกเยอะครับ อันนี้อะไรอ่ะเฮ้ยโหนี่อะไรเนี่ย เก๋ๆเลยนะเนี่ย ต้องขึ้นไปข้างในนะเฮ้ยอะไรอ่ะ แท้งน้ำปะ แท้งน้ำแน่เลยอ่ะ ใช่ไหม สึบ ไม่ใช่ไอ้ไดโนเสาร์ที่อยู่ในน้ำหรออันเนี้ย เหมือนแบบตู้ปลาเลยอะตู้โอ้ใช่แล้วเนี่ยดูดิ มีแบบ ไอ้นี่ด้วยอะ มีแบบปะการังด้วยนะมีสาหร่ายมาแล้วครับ ว้าวเก๋มาก ยังไงเราต้องใส่น้ำอ๋อ นี่ไงครับซื้อได้แล้วนะ ชึ่ง ยังไงต่อนี่ฮะมาแล้วตัวอะไรเนี่ย ดูซิ มาแล้วนะครับแล้วน้ำมันมีแล้วเหรอเนี่ย มาแล้วมันจะไม่ตายใช่ไหมเนี่ย ตัวอะไรครับบึ๊บบึ๊บบึ๊บรอดู โอ้ ปลายักษ์ครับ ตายปะน่ะน้ำมันไม่มีเนี่ย มันมีน้ำเหรอเนี่ย ยังไม่ใส่น้ำเลยนะ เอาแล้วจะให้อาหารต้องให้ยังไงปลาไปตรงนี้ได้เลยไหม ฟิวอย่างเงี้ยเหรออ๋อนี่กินแล้วใช่ไหม อ๋อไปดูหน่อยสิ ปลายักษ์ครับปลาอะไรก็ไม่รู้ครับ ตัวเบลอเลยครับ ซื้ออีกตัวนะ ชอบอะเอาอีกตัวหนึ่งแล้วกัน นี่ฮะ เอามี FC มาทักนะครับผม มาอีกตัวหนึ่งแล้วนะบึ้มโอ้มี2ตัวแล้วเก๋ๆนะ <laughs> เก๋มากนะครับ นี่น้องเงินยังเหลืออยู่นะงั้นเราไปสร้างต่อนะครับนี่น้อง FC เขาแวะมาเล่นด้วยนะครับเข้ามาสวนสนุกยินดีต้อนรับนะทุกคน มีอีกแล้ว มีอีกแล้วตรงนี้ นี่ตรงนี้เป็นโซนแบบอควาเรียมน้ำแล้วนะทุกคน ตอนนี้เรามาแบบไดโนเสาร์น้ำกันแล้วนะจ๊ะ เมื่อกี้ได้ปลามาแล้วนะครับ ครบยัง ซื้ออะไรอีก มีอะไรให้ซื้ออีกโอ้โห เดี๋ยวนะ ตอนนี้ไม่สนตัวอื่นแล้วนะครับผมขยายอาณาจักรอย่างเดียวนะ เราค่อยไปว่ากันนะครับโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย น้องเต้นอยู่วันนี้ฮะ ลงไม่ได้นะเอ้ย ลงไม่ได้นะครับโอเค ดูซิตัวอะไร อ่ะ มาดูดิตัวนี้ชื่อว่าอะไรครับ เก็บเนื้อฮะ อ๋อแบบเราสามารถให้เพื่อนๆมาช่วยเก็บเนื้อป้อนมันได้ด้วยนะ อันนี้ชื่ออะไรน่ะ อ๋อโครโนซอรัสเหรอ โอ้ ซื้อ2ตัวเลยซื้อทำไมจะซื้อ2ตัวเป็นเลยครับเอามาอีกตัวหนึ่งฮะส่งให้อยู่เป็นคู่ครับ โอเค เงินยังเหลือนะฮะตอนนี้เงินแบบเหลือๆเลยนะ ปึ้งไปครับเราสร้างต่อครับ ตอนนี้ปล่อยไปก่อนนะไม่เป็นไรนะครับ สร้างต่อสร้างต่อ นี่ฮะพยายามสร้างต่อสร้างต่ออาณาจักรของพี่ออฟนะฮะ โอ้โหอย่างโหดตอนนี้ โหดมาก แบบมันใหญ่จนแบบจะเรียกว่าไงดีอะลองนึกภาพว่าต้องวิ่งให้อาหารแค่วิ่งให้อาหารทุกตัวก็แบบหมดแรงแล้วอะ เอาจริงๆนะ เดี๋ยวอาจจะต้องแบบเล่นออนไลน์สักครั้งหนึ่งให้น้องๆมาช่วยกันให้อาหารนะครับ เนี่ย คือแบบโหมากฮะตอนเนี้ย โอ้โห นี่ฮะไดโนเสาร์น้ำครับโหอควาเรียมเบลเลอร์เลยครับใหญ่มาก ตู้ปลาสุดใหญ่นะใหญ่อลังการมากฮะ ดูดิทุกคนนี่คืออาณาจักรของผม ใหญ่ไหม สุดยอด นะครับตอนนี้ผมก็เริ่มทำอควาเรียมเพิ่มแล้วนะครับผมโอเค EP นี้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับผมส่วน EP ต่อไปจะเป็นยังไงอย่าลืมติดตามด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากเลยยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับสำหรับ EP นี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย